เออเออเออเมื่อกี้ว่าอะไรนะ เมื่อกี้ผมบอกว่าพาเพจมา โอ้โห โจกับโคดดี้มาด้วยเหรอ ท่านเจ้านายรู้ได้ไงอะ ก็เรื่องมันยาวอะเดี๋ยวไว้ที่ไปทีหลัง เอิมแล้วพี่ไม้ครับ พี่ไม้มีอาวุธอะไรหรือเปล่า ก็พอมีนะ โอ้โห โจกับโคดดี้เข้ามาใกล้แล้วครับ ไม่พี่ไม้บอกเลยครับว่าอยู่ในกล่องไหน กล่องซ้ายมือล่างสุด กล่องซ้ายมือล่างสุด อันกลางปะครับ อันกลางหนึ่งสองสามอ่ะ อันกลางอู้ชึบอ่ะได้เอาละ โอ้โห เจ้านายเราไป ไม่ งานนี้ฉันไม่ปล่อยไปเองหรอก ย่าแต่เจ้านาย เจ้านายจะไม่รอดนะ ไม่อะ เรื่องนี้ฉันจะจัดการด้วยตัวของฉันเองเราไปบอลลูนบอย ไม่ครับ ผมไม่ปล่อยเจ้านายไปหรอก ชีวิตมันจะต้องไปอย่างนี้แหละบอลลูนบอยย่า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 เจ้านาย เจ้านายพยายาม โอเค โอ้โหเราฆ่าโคดี้ไปหรือไงเนี่ย เฮ้ย หน่อยเนี่ย แกฆ่า เพื่อนฉัน เอาไงดีอะเจ้านายรู้สึกว่าโจมันโกรธแล้วอะ ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้ฉันจัดการได้ เอา ใส่บรรจุกระสุนไม่เป็นช่วยด้วย งั้นฉันก็ใช้ไอ้ดาบมือมีดเลยนั่นสิ ได้ครับ พี่ไม้ผมจัดการได้ยา เก่งมากครับเจ้านาย เก่งมากเลยครับ ขอบใจ ขอบใจมาก โอ้ยทำไมแกถึงทำอย่างนี้ งั้นพวกแกจะต้องถูกฉันจัดการ โอ้โอ้โห พาพวกมาเพิ่มเหรอ ใช่แล้วน้อยแน่ มันหาพวกมาเพิ่ม งั้น เจ้านายหลบไปเถอะ เดี๋ยวพ่อผมจัดการเอง ไม่อะ เรื่องแบบนี้ฉันต้องจัดการคนเดียว แต่เจ้านาย ไม่หรอก ฉันรออยู่แล้วแหละ เจ้านายคือ ไม่ เดี๋ยวค่อยรู้ฝีมือฉันเอง เก่งมากครับเจ้านาย เก่งจังเลยเจ้านาย เก่งมากเซนอือหือ ได้แต่คำชมให้เรา มา แก แก ไอ้เจ้ามนุษย์อืมงั้นแกต้องเจอกับฉันบ้าง โอ้โหทำไมเสียงมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว แกจะต้องเจอกับด้านมืดของฉันแล้วนะ แกบอกว่าด้านมืดของแกเหรอ ใช่แล้ว โอ้โห ขนาดตัวด้านมืดยังมีด้านมืดของตัวเองคิดดู ใช่ครับเจ้านายแปลกสุดๆเลย ยังไงก็ตามฉันจะฆ่าพวกแกพร้อมกับไอ้พวกของพวกหุ่นยนต์อะไรยนไปด้วยเลย นี่เจ็บคอบ้างไหมจะถามจริง เออ โอเคไม่ต้องตอบกันแล้วกันลุยเยอะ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 แกจะต้องชดใช้ ฉันจะกลับมาล้างแค้นทีหลัง โอ้โหไอคนภาคนี่คงเจ็บคอหน้าดูอ่ะอืม อ่ะ โอ้เก่งจุงเบยเจ้านาย แต่ฉันรู้สึกเหนื่อยเหลือเกินอ่ะโอ้ย เป็นนั่งพักหน่อยดีกว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มัน นี่มันตัวน้องนี่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย สวัสดี หวังว่านายน่าจะรู้จักฉันแล้วนะ นี่คือฮอลโลแกรมภาพเสมือนจริงแต่ว่าไม่ใช่ตัวจริงไม่ต้องห่วงหรอก แล้วนี่คุณคือด็อกเตอร์เหรอเนี่ยใช่แล้ว ฉันกำลังจะแปลงร่างเป็นมนุษย์ แต่ด้วยความที่ฉันอยากรู้ว่าตัวฉันตอนเป็นมนุษย์นี่เป็นยังไงบ้าง ช่วยบอกหน่อยสิ เขาก็ มีใครมีใครรู้หรือเปล่า ว่าคนที่ฉันแปลงร่างเป็นมนุษย์เนี่ยอยู่ไหน ก็ผมนี่แหละครับคุณคุณ โอ้สวัสดีตัวฉันในอนาคต เอิมนี่เสียงคุณช็อตหรือว่าอะไรเนี่ยก็โฮโลแกรมจากอนาคตจากอดีตเนาะเออ มันก็เลยต้องมีไฟฟ้าช็อตเป็นประจำอ่ะ แล้ว ตัวฉันเป็นยังไงบ้างล่ะ ก็ดีครับ ผมเป็นคนดี อังั้นเหรอ โอเค ฉันจะต้องแปลงร่างเป็นมนุษย์แล้วแหละ เออเดี๋ยวคุณคุณครับ อะไรเหรอ คือผมอยากรู้ว่าทำไมคุณถึงต้องการแปลงร่างเป็นมนุษย์เลย ก็ง่ายๆนะ คือ ฉัน ต้องการแฝงตัวเข้ามาในร้านพิซซ่าแห่งหนึ่งอะนะ อย่าบอกนะว่าร้านเฟรดดี้แฟสแบร์พิซซ่าใช่แล้ว แค่นี้ก่อนนะ พวกตำรวจกำลังมาแล้ว แค่นี้ก่อนนะ เฮ้ยเขาหายไปแล้วอะ อู้จริงด้วย เอิมอะไรวางอยู่บนโต๊ะเนี่ย เฮ้ย Sonic Screwdriver อู้อันนั้นนี่เองอ่ะพี่ไม่รู้จักด้วยเหรอเนี่ยไหนขอดูใกล้ๆหน่อยสิ ได้ครับอ่ะอันเนี้ยดูสิครับ อืมจากที่พี่ดูลักษณะแล้วนะ มันน่าจะเป็น สิ่งที่คนที่ชื่อว่าด็อกเตอร์เขาใช้เปิดประตูหรือสิ่งอะไรที่ล็อกอยู่อะ โอ้เจ๋งเลยเหมือนกับอุปกรณ์ใช้แฮกของอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ โกจะว่าอย่างนั้นก็ได้มั้งเออ โอ้โหเจ๋งอะมีเสียงปะเนี่ย โอ้โห เสียงเสียงแสบหูเนี่ยโอ้โห โอ้โหเสียงแสบมากเลยแต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์อะ เก็บไว้ทีหลังอืม เอิมเดี๋ยวฉันจะขอไปเช็คดูตรงฝั่งนู้นก่อนนะว่ามี animatronic ตัวไหนที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือเปล่า ได้ครับเจ้านาย ระวังตัวด้วยนะครับ โอเคขอบใจอึดชึบไปยังโอเคสงสัย เขาจะแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวมั้งเฮ้ยไม่ใช่ละ รู้สึกว่าหุ่นพวกนี้น่าจะ หายตัวไปตั้งแต่ตอนที่เราตีพวกมันไปเมื่อกี้อะ อ่า ไอ้ตรงนี้ยังอยู่อยู่เลยเฮ้ย อ่า กลับไปดูที่เดิมดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว Parts and Service เรายังไม่ได้เช็คนี่นะไปเช็คด้วยเช็คด้วยเช็คด้วย อ่าชิป อ่าเฮ้ย คุณหายไปได้ไง เป็นไปไม่ได้น่ะ เจ้านายเรายังไม่ได้ฆ่าใครนะแล้ว คุณหายไปไหนอะ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้แล้วนี่กล่องเลยเนี่ย pickaxe เราไม่ต้องการมันนี่นาเออไปดีกว่า เออเราต้องรีบไปเช็คเพื่อนเราแล้วเฮ้ย เฮ้ย แก Golden Freddy แกทำอะไรลงไปเนี่ย โอเคฉันฟังแกไม่ออกเด็ก หน่อยนี่ คราวนี้ฉันจะไม่สนพวกแกแล้วเนี่ย เนี่ยโถ่ ตรงนี้ตรงนี้เอ้ยโถ มันตั้งกับดักเต็มที่เลยเหรอเนี่ย เลเซอร์โอ้โห ถ้าเกิดเราเดินไปแล้วก็เฉือนเนื้อเราแน่ๆโถยสมัยนี้มีเลเซอร์ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โถยตรงนี้ก็เหมือนกันอีกโอ้โหตรงนี้ยับเยินเลยโถย มันอืม Golden Freddy ฉันไม่อยากยุ่งกับแก แต่หวังว่าพอแกเห็นไฟแกน่าจะตายเหมือนคราวก่อนนะ อย่าพูดอะไรอีกฉันฟังแกไม่รู้เรื่อง เราต้องการ iron pickaxe ตรงนี้เมื่อกี้ยังบอกไม่ต้องการแต่ตอนนี้ต้องการอืม เออที่จริงไหนทดสอบเลยเลยไอ้ Sonic Screwdriver เนี่ยชิปอู้ เฮ้ยเราไม่ได้ไม่ได้ปิดสวิตช์ตรงนี้เลยนะเนี่ยเฮ้ย นี่โอ้โหเปิดได้สบายเลยฮะ มันเหมือนเครื่องแฮกจริงๆด้วยอ่ะโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ นี่ Golden Freddy หนีไปซะก่อนที่แกจะเจออ่าดีมาก Golden Freddy เป็นเด็กดีหายไปไหนแล้วไม่รู้ เรามี iron pickaxe แล้ว iron pickaxe คงขุดไอ้พวกเลเซอร์พวกนี้ไม่ได้หรอก แต่น่าจะขุดตรงนี้ได้ เราต้องรีบเข้าไป รีบเข้าไปโหช้าเหลือเกินอ่ะเฮ้ยมันช้าเฮ้ย ขุดหินพวกนี้ก็ไม่ได้ด้วยอ่ะหินพวกนี้มันแข็งเกินไปโถยได้แต่พวกกรงเหล็กพวกเนี้ยโหเร็วเข้า